ติ่งข่าววันเสาร์สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเราจะพูดถึงเรื่องวิกฤตเตียงมันเต็มนะครับและวิกฤตของรัฐบาลในการที่จะรับมือกับคนป่วยที่ตัวเลขมันสูงขึ้นทุกวันในขณะเดียวกันนะฮะตอนนี้ทางออกที่แน่นอนและมั่นคงที่สุดก็คือเรื่องวัคซีนด้วยเช่นเดียวกันครับ
ถามจริงๆ ตอบตรงๆเลยนะพี่ติ่ง เตียงพอไหม
สบคบอกเองนะครับไม่ใช่ผมบอกเองนะฮะเรากำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่เตียงไม่พอครับ เรามีผู้ป่วยวิกฤตหนักวันละห้าสิบสองรายนะครับทุกวันนี้นะฮะแล้วเตียง ICU ที่เหลืออยู่ตอนนี้เหลือพันกว่าเตียงครับเพราะนั้นจะรับวันละห้าสิบสองรายห้าสิบสองรายได้นะฮะถ้าตัวเลขเป็นอย่างนี้นะครับไม่เกินสิบเก้าวันครับจะไม่มีเตียง ICU แล้วครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยวิกฤตหนักที่สุดครับ
เอาแล้วจะทำยังไงอ่ะพี่ติ่ง เชื้อใหม่เนี่ยก็แรงขึ้น คนติดเชื้อก็เป็นคนแก่ด้วย แล้ว ICU เต็มทำไงอ่ะ
ผมได้ยินคุณหมอเขากำลังหารือกันนะครับว่าอาจจะขยาย ICU ที่มีอยู่เนี่ยสมมุติว่าเดิมเนี่ยห้องนี้รับได้แค่สามคนเนี่ยอาจจะขยายเป็นห้าคนหรือหกคนอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือไม่งั้นอาจจะมีคำใหม่นะครับซึ่งผมก็เพิ่งได้ยินจากคุณหมอเนี่ยแหละฮะเขาเรียกว่า ICU สนามครับ Oh my god นะฮะโรงพยาบาลสนามเองก็ยังจะไม่พอเลยเตียงไม่พอแล้วตอนนี้ได้ยินคำว่า ICU สนามก็มาครับ
เป็นเพราะการเดินทางช่วงสงกรานต์หรือเปล่าพี่ติ่งที่ทำให้ตัวเลขมันพุ่งเร็วพุ่งแรงขนาดนี้
หลายคนก็พูดอย่างนั้นนะครับคืออย่างนี้ฮะคุณหมอก็อยากให้ล็อกดาวน์นักธุรกิจก็ไม่อยากให้ล็อกดาวน์คุณหมออยากให้เคอร์ฟิวนักธุรกิจก็ไม่เคอร์ฟิวนายกนี่อยู่ตรงกลางรัฐบาลอยู่ตรงกลางที่ต้องบริหารความพอใจทั้งสองฝั่งฟังดูก็น่าลำบากใจพอสมควรนะฮะผมไม่รู้ว่าเมษายนเนี่ยนายกกลัวโดนประชาชนด่าหรือกลัวว่าประชาชนจะลำบากในการที่จะไม่ได้กลับไปบ้านนะฮะสุดท้ายก็ปล่อยให้ครึ่งๆกลางๆให้แต่ละจังหวัดออกกฎเอาเองตามใจชอบเนี่ยที่คุณเห็นนะครับลูกหลานกลับไปพร้อมกับเอาโควิดไปด้วยแล้วก็มาป่วยอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใน ICU แล้วหลายท่านก็เสียชีวิตครับ
อ๋อเหมือนเคสที่มีบ้านหลังหนึ่งผู้สูงอายุอยู่กันหกคน
ครับ
เราก็มีติดเชื้อด้วย
ถูกต้องฮะ แล้วก็มีแบบคลองเตยด้วยนะครับผมจะเอาเคสอาม่าก่อนแล้วกันนะครับอาม่าสามคนนะฮะเขารับไปได้สามเหลืออีกสามที่เตียงไม่พอต้องรอคุณจะเห็นสถานการณ์เหมือนกันแบบนี้เลยนะครับคนป่วยจะต้องอยู่บ้านโดยที่หมอก็มีคำสั่งห้ามว่าอยู่บ้านในผิดกฎหมายนะครับถ้าป่วยนะฮะแต่มันไม่มีเตียงครับทำยังไงฮะก็ต้องอยู่ครับสุดท้ายอาม่าสามคนที่อยู่บ้านฮะเสียชีวิตหนึ่งคน แล้วไม่มีใครเอาศพออกไปด้วยนะครับและอาม่าอีกสองคนก็ติดโควิดก็ไม่มีเตียงด้วยคุณจะเห็นว่าอย่างนี้มันเกิดขึ้นมากขึ้นตามตัวเลข ของการติดโควิดในแต่ละวันนะครับแล้วมันก็จะซ้ำรอยแบบที่อิตาลีแบบที่อังกฤษแบบที่อเมริกาเจอนะครับ
พี่ติ่งพูดต้องพูดให้ชัดเลย เมื่อถึงวันนั้นจะเป็นยังไงล่ะคะ
เมื่อถึงวันนั้นนะครับสิ่งที่เราไม่อยากเห็นเลยนะครับก็คือ moral dilemma หรือที่เขาเรียกว่าวิกฤตศีลธรรมหรือวิกฤตคุณธรรมนะฮะมันจะต้องมีการเลือกว่าใครจะอยู่และใครจะตายนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยบอกไงว่าคนที่ยุโรปเนี่ยเขาเลือกให้คนแก่เสียชีวิตเขาเลือกเอาเตียงให้กับคนที่มีโอกาสไปต่อได้ถ้าคนวิกฤตเขาก็ต้องปล่อยให้เสียชีวิตคุณคิดว่าสังคมไทยรับสภาพแบบนั้นได้เหรอครับนี่แค่คิดผมก็ขนลุกแล้วนะฮะแต่ว่า ถ้าเราช้าอยู่เรายังบริหารจัดการได้ช้าผมกลัวเหลือเกินนะฮะว่ามันจะถึงวันนั้น
ฟังฟังดูแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นยุโรปเมื่อปีที่แล้ว
เมษายนปีที่แล้วนะฮะอิตาลีอังกฤษอเมริกาหนักมากโอ้โหตัวเลขเป็นหมื่นเป็นแสนตัวเลขคนตายเนี่ยนะหาที่ฝังศพไม่ได้ต้องฝังรวมศพต้องเลี่ยราดตามบ้านตามถนนหนทางคุณเห็นนะครับแต่เขาใช้วิกฤตตรงนั้นนะครับอิตาลีใช้เดือนธันวาคมเป็นตัวตั้งว่าเขาจะระดมฉีดวัคซีนให้ถึงเดือนเมษายนปีนี้ให้ได้อย่างน้อยสิบห้าล้านนะครับตอนนี้ก็ฉีดไปได้สิบหกล้านนะครับอังกฤษตั้งเป้าว่าเมษายนต้องฉีดเข็มแรกให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเขาฉลองไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับอเมริกาไบเดนบอกว่าร้อยวันแรกเขาจะฉีดให้ได้หนึ่งร้อยล้านโดสตอนนี้อเมริกันฉีดไปสองร้อยห้าสิบล้านโดสนะครับผมคิดว่าประเทศเราเมื่อตอนนั้นเราก็ยิ้มยิ้มย่องว่าเราอยู่ในอากาศร้อนเรามีการบริหารที่ดีเราได้รับคำชมนะครับแต่เราลืมไปว่าคำชมนั้นมันกลายเป็นดาบสองคมมาทิ่มแทงเราในเดือนเมษายนปีนี้เมษายนปีนี้ของเรากับของฝรั่งเมื่อเมษายนปีแล้ว เหมือนกันเลยครับคำถามคือเราอะเผชิญหน้ากับการติดเหมือนเขาแต่เราไม่ได้เผชิญหน้ากับการแก้ปัญหาแบบเขานะครับเราตั้งเป้ายังไงครับ
รัฐบาลและสบคได้ตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมให้ได้ครบหนึ่งร้อยล้านโดส เพื่อฉีดให้กับประชาชนห้าสิบล้านคนภายในสิ้นปีหกสี่นี้ ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมขอให้คำมั่นสัญญาว่าผมและรัฐบาลจะทำทุกทางเพื่อให้เราผ่านวิกฤตในระลอกนี้ไปให้ได้พวกเราทุกคนจะสู้ไปด้วยกันอีกครั้งและผมเชื่อมั่นว่าด้วยศักยภาพของเราทุกคนประเทศไทยจะต้องเอาชนะโรคร้ายในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนขอบคุณครับ